สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้พรีเมียมมาก ๆ ครับ ผมมาที่ Copper Beyond Buffet สาขา Gaysorn Amarin ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยครับจะพามาดูบรรยากาศครับว่าที่นี่เนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะแตกต่างจากที่ปิ่นเกล้าไหมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ไปดูกันครับ ที่นี่เนี่ยครับโถงทางเข้าก็จะเป็นแบบทางเดียวเลยนะครับ เข้าออกทางเดียว เข้าออกทางนี้เลยครับ เข้ามาก็จะเจอโซนล็อบบี้นะครับสำหรับยื่นคิวจองให้ดูนะครับ แล้วก็รับบัตรโต๊ะนะครับผม แล้วเดินเข้าไปข้างในครับ ว้าว เข้ามาก็จะเจอ station ต่างๆ แบบนี้เลยครับ โอ้โห เรียกว่าดูสะดวกเดินง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเดินเข้ามาปุ๊บเจอ station ต่างๆ เลย เดี๋ยวเราไปดู station ต่างๆ กันดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็น station ซีฟู้ดนะครับผม แล้วก็หอยนางรมนะครับ ยอดฮิตของ Copper Buffet เลย ไปดูตรงนั้นกันก่อนดีกว่านะครับ มาอย่างแรกที่พลาดไม่ได้ก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับผม ตรงนี้ก็มี station ซุปเห็ดทรัฟเฟิลพร้อมครัวซองฝรั่งเศสนะครับ มีไว้ให้หยิบได้เลยตรงนี้เลยครับ ถัดจาก station ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ก็เป็น station ของกินเล่นแบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะมีครบเหมือนกับที่ Copper Buffet ที่ปิ่นเกล้าเลยนะครับ อ่าผมชอบมากตัวนู้น ผมชอบมากตัวนู้นคือปอเปี๊ยะซอสมาโยนะครับ แล้วก็กุ้งทอดซอสทาทา อันนี้เดี๋ยวไม่พลาดแน่ๆ ถัดมาก็เป็นของกินเล่นเหมือนกันครับสำหรับใครที่ชอบของกินเล่นแนวเสียบไม้ครับ มีทั้งปลาหมึกและกุ้งครับ ไก่ทอดก็มี ส่วนด้านนี้เป็น station สั่งอาหาร แต่ว่าเราจะสามารถที่จะเห็นโซนที่ทำพาสต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Angel Hair Cheese Wheel นะครับ เมนูยอดฮิตของ Copper Beyond Buffet เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็นี่ครับเขาปรุงกันสดๆ ตรงนี้เลย เห็นไหม ว้าว อื้อหือเห็นแล้วน้ำลายแบบ มาละมาละความอยากกินมันมาละเขาปรุงกันสดๆ ตรงนี้ครับ แล้วดูนะครับกระบวนการต่างๆ เขาให้เราเห็นถึงความแบบความสะอาดความพิถีพิถันของเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยเราได้เห็นการปรุงไปด้วย ก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นมากๆเลยครับอ่าตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า station สั่งอาหารครับ เราสามารถเลือกรายการอาหารต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะมากๆ ซึ่งสิ่งที่เราต้องบอกก็คือเบอร์โต๊ะของเรา แล้วก็หมายเลขของอาหารแต่ละอย่างครับ พอบอกปุ๊บ แล้วเขาก็จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะเราได้เลยครับ ถัดมาอีกโซนหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ grill bar อู้อู้อู้อันนั้นคือ อันนั้นคืออะไร โอ้ดูดิ เอามาโชว์นี้เลย นี่ครับ grill bar นะครับ ก็จะเป็นพวกแนวเนื้อเนื้อนะครับ เรียกว่าเตารมควันเตาย่างนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นซี่โครงใช่ไหมครับน่ากินมากเลยดูดิ โอ้ ชิ้นใหญ่มาก แล้วที่สำคัญนะครับใครที่จองผ่าน Hungry Hub นะครับตอนนี้เขามีโปรนะครับเป็นเมนูพิเศษนะครับอันนี้เป็น Beef Wellington นะครับผมบอกได้เลยว่าหากินยากมากๆนะครับแล้วก็นู่นนะครับเนื้อโทมาฮอคนะครับผม อ่า ครับ ชิ้นใหญ่นี้อยู่ในโปรของ Hungry Hub นะครับมากินหลายคนแนะนำให้จัดเลย ส่วนสุดท้ายครับ lamb ลูมิน่าครับตัวนี้นะครับ เป็นเนื้อแกะนะครับผม อยู่ในแพ็กเกจของ Hungry Hub เหมือนกัน มาโซนนี้ครับก็เป็นไอศกรีมนะครับผมไอศกรีมมาครบเลยรวมถึงเครื่องดื่ม soft drink ที่สามารถกดเองได้เลยนะครับกลับมาที่โซน station ซีฟู้ดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะมีอาหารแบบจานเดียวนะครับอย่างที่ฮิตมากๆก็คือขนมจีนน้ำยาปูครับผมที่นี่ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ extra กว่านะครับก็จะมีแกงเขียวหวานด้วยนะครับสำหรับคนอยากกินขนมจีนแกงเขียวหวานที่นี่ก็มีให้กินด้วยนี่สุดยอดมาก นี่เนื้อปูนี่ปูที่ใส่ในขนมจีนน้ำยาปูนะครับน้ำยาปูนี่ครับคนๆบอกเลยว่ามาที่นี่ห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดครับ แล้วก็ลายกับข้าวครับอันนี้ที่ผมชอบมากเลยนะในลายกับข้าวนะครับ ในลายครัวร้อนนะครับก็คือไส้กรอกครับไส้กรอกอันนี้บอกเลยว่าแบบอื้อหือกลิ่นลมควันหอมหอมมากอ่าขาหมูพะโล้ก็คืออย่างเด้งเลยครับซึ่งบอกได้ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้กินลายซีฟู้ดหรือว่าบางคนกินไหวนะครับผมแนะนำว่ามาจัดตรงครัวร้อนตรงนี้ด้วยก็ดีเหมือนกันครับผมข้าวสวยก็มีด้วย ขอบคุณครับ station น้ำก็มีให้กดหลายจุดเลยครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับ Copper Beyond Buffet นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวสำหรับคนที่ชอบเนื้อนะครับที่นี่เนื้อวากิวแผ่นใหญ่มากๆแล้วก็ปรุงกันสดๆนะครับ ที่ปิ่นเกล้ามียังไงที่นี่ก็มีอย่างนั้นนะครับมี station ให้ตรงนี้มีหนึ่ง สอง สามนะครับใกล้เคียงกับที่ปิ่นเกล้าเลยก็ว่าได้นะครับแล้วดูเนื้อนั่นนี่คือเนื้อที่เอามาทำนะครับเนื้อใหญ่มากๆบอกเลยว่าถ้าคุณมานะครับกินอิ่มแล้วเกาเหลาเนื้อก็ยังดีครับ อย่าพลาดเครื่องปรุงต่างๆนี่ครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยนะคนที่ไม่กินเนื้อก็กินหมูได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น เนื้ออย่างเดียว นอกจากก๋วยเตี๋ยวแบบสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวตุ๋นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าลองไม่แพ้กันเอ้าถัดมาดูอันถัดไปดีกว่าครับ อันนี้นะครับข้าวซอยแก้มหมูนี่บอกเลยว่า สุดสุดๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความนุ่มของเนื้อนะครับ แก้มวัวแก้มหมู เนื้อนุ่มมากนะครับ แล้วกลิ่นข้าวซอยที่นี่คือทำมาดีนะครับเนี่ยดูเครื่องข้าวซอยนะครับข้นมากนะครับแล้วอันนี้ก็ตัวข้าวซอยแป้งกรอบแต่ข้าวซอยเนี่ยมันจะมีสอง texture มีข้าวซอยที่เป็นแบบเส้นนิ่มๆนะครับ แล้วก็เป็นข้าวซอยแบบเป็นเส้นกรอบ ปนกัน แล้วก็มีเครื่องแกงอันนี้ แล้วก็จะมีเนื้อนะครับ เนื้อที่นี่ให้มาเป็นก้อนมาก เดี๋ยวสั่งมากิน
เนื้อแก้มวัวใช่ไหม
ใช่
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากจริง นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราสั่งจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง station สั่งอาหารเนี่ยมีอยู่แทบจะทุกจุดรอบๆ ตรงที่นั่งกินเลยนะครับ ใกล้ตรงไหนสั่งตรงนั้นได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Copper Beyond Buffet ครับ พูดถึงอาหารไปเยอะแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ โซนเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มที่นี่เหมือนที่ปิ่นเกล้าเลยก็คือเป็นเครื่องดื่มไนโตรนะครับผม ผมชอบชาเขียวมะลิมากนะครับ เป็นไนโตรกดมาใหม่ๆดื่มแล้วมันสดชื่นนะครับ มันชื่นใจมากๆ หรือถ้าใครชอบเป็น fruit punch นะครับ ที่นี่ก็มีหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารายการมีอะไรให้เลือกบ้างครับ นี่ เมนูที่นี่นะครับ มีทั้ง fruit punch ชาเขียวมะลินะครับ ชานมไต้หวัน ชามะนาว น้ำผึ้งมะนาว อยากกินตัวไหนสั่งได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือถ้าอยากจะเปลี่ยนเครื่องดื่ม เปลี่ยนได้นะครับ ที่นี่เขาเทน้ำแข็งเปลี่ยนน้ำแข็งให้เราใหม่ด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับว่ากิน fruit punch แล้วจะไปกินชานมไต้หวันแล้วรสจะตีกันหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเทน้ำแข็งเปลี่ยนใหม่ให้เราทุกแก้วแน่นอน นี่สุดยอดมาก แล้วกดจากทุกอันเนี่ยครับเป็นแบบ tap อย่างนี้นะครับ บางคนชอบเครื่องดื่มแบบ tap ใช่ไหมครับ อันนี้คล้ายๆกันเลยครับ สดชื่นซาบซ่าไม่แพ้กัน นอกจากเรื่อง station อาหารแล้วนะครับ สิ่งที่หลาย ๆ คนที่เคยกิน Copper Beyond Buffet ที่ปิ่นเกล้ามาแล้ว อยากจะรู้กันแน่นอนคือที่นั่งที่นี่กว้างไหมนะครับ ผมพาไปดูนี่เป็นไงครับโถงอาหารเนี่ยกว้างกว่าที่ปิ่นเกล้าอีกครับ ดูโล่งดูโปร่งไง สวยอลังการมาก เนี่ยถ้ามาที่นี่มันก็จะโล่งๆอย่างนี้ แล้วมีห้องประมาณอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ สาม ห้องครับผม ดังนั้นเนี่ยความโล่งความโปร่งของที่นั่งเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพ้ที่ปิ่นเกล้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องดื่มไนโตรดีกว่าครับ เครื่องดื่มไนโตรก็ ชอบมากๆ ชาเขียวมะลิเลยนะครับ มาถึงก็นี่ครับวางแก้วตรงนี้นะครับ ให้เขาเติมน้ำแข็งแล้วก็บอกชื่อน้ำที่อยากกิน เช่นผมอยากกินชาเขียวมะลิ ก็บอกเอาชาเขียวมะลิครับผม แล้วเราไปดูแท็บที่กดชาเขียวมะลิกันครับ
ชาเขียวมะลิ
นี่ เครื่องดื่มไนโตรนี่เขากดจากแท็บแบบนี้เลย
อืม
อืม
ฟองนุ่ม
ใช่ มันต้องกินตอนกดมาใหม่ๆนี่แหละ สุดยอด เป็นไงบ้าง
นุ่มละมุนมาก
ขอบคุณครับ
อืม อร่อย ต้องกินตอนนี้
ต้องกินตอนกดมาใหม่ๆเนี่ยว้าวสุดเลย แล้วก็มาคอปเปอร์พลาดไม่ได้ก็คือ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลกับครัวซองฝรั่งเศสครับ นี่ครับ รับตรงนี้ได้เลย ขอหนึ่งที่ครับ ว้าว ขอบคุณครับ นี่คือ
คือ
เซตคาเวียร์ครับผมเป็นเซตพิเศษของ Hungry Hub นะครับ ตัวนี้ให้มาแบบนี้เลยนะครับ คาเวียร์ทั้งกระป๋องเลยนะครับผมเอา
นี่คาเวียร์เหรอ
ใช่ อันนี้เป็นคาเวียร์ทั้งกระป๋องเลย แล้วก็มาพร้อมกับขนมปังบริออชกินกับเครื่องต่างๆนะครับ อันนี้กินได้หลายคน เอาจริงๆไม่ต้องแบบกินคนเดียวก็ได้ แต่ถ้ามาคนเดียวสั่งเซตพิเศษของ Hungry Hub ก็กินคนเดียวได้ทั้งชุดเหมือนกัน และนี่เป็นเซตพิเศษจาก Hungry Hub ครับผม เซต Luxury Uni ครับ ให้อูนิมาทั้งถาดแบบนี้เลยนะ แล้วเรามากินเองได้เลยนะครับ เป็นเซต ดี ไอ วาย ครับ เราสามารถ ดี ไอ วาย อูนิได้ เดี๋ยวเรามากินเซต Luxury Uni กับคาเวียร์กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีสองอย่างนะครับ กินง่ายๆ ตัวคาเวียร์ก่อนละกันนะครับ คาเวียร์ก็ง่ายๆ ก็คือหยิบขนมปังบิออชครับขึ้นมา แล้วก็ใช้ช้อนที่เขาให้มาครับ ตักส่วนผสมแต่ละอย่างครับ ไข่แดงไข่ขาวครับ
อ๋อ อันนี้ไข่แดงไข่ขาว
ใช่ เขาแยกมาให้ แล้วก็
อันนี้
กินได้เลย
อืม นี่นะคะว่า อ่า แล้วเราก็จะตามด้วยต้นหอม ไม่ใช่หอมแดง น้อยไปไหม อ่าหอมแดง ไข่แดง ไข่ขาว หอม
ครีมชีส
โอเค เอาไหม
อืม นี่ได้มาแล้วตัวนี้นะครับ คาเวียร์นะครับผม จากเซตนี้เอามาใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ เวลากินก็ค่อยๆละเมียดครับ เพราะว่าอร่อยครับผม เอ้ามาลองอูนิกันดีกว่านะครับ Luxury Uni ใส่ข้าวบนสาหร่ายหน่อยนึง
เป็นข้าวเหมือนข้าวญี่ปุ่นไหม
ใช่ข้าวเป็นข้าวผัดปรุงรสมา
ก็นี่
แล้วก็อูนิครับ
ขอคำใหญ่ๆเลยนะ
เขาให้มาเป็นถาดเลยอ่ะลองไปสองชิ้นเลย ลองเต็มๆเพราะว่านี้สภาพสวยมาก
ไว้
มาสดๆ
อ่า
อืม
เข้าไปเลยนะ
ครับ อันนี้ยังไม่ต้องใส่วาซาบิเลย
นุ่ม หอม ไม่เห็นมีกลิ่นทะเลเลยเฮีย
เอาเหรอ
อืม
แล้วรสมีกลิ่นมี
มันเหมือน เหมือนมันมันนัวนัวๆแล้วก็มีกลิ่นสาหร่ายอ่ะคือมันก็แบบ
อืม
เข้ากันดีจริงๆอยากขอลองชิมแบบ
เปล่าๆไหม
เปล่าๆใช่ อืม มันหวานหวานอ่ะ
อืม
หวานหวานมันมันนัวนัวๆอร่อย
อันนี้ลองทำตัวนี่ครับอูนิมานะครับ จริงๆเมื่อกี้ลองกินไปคำสองคำแล้วนะครับ ก็คือแบบอร่อยมากนะครับ กลิ่นหอมรสเข้มนะครับผม อูนิเนี่ยให้มาทั้งถาดแบบนี้คือกินได้สะใจมากๆนะครับ ข้าวไม่ต้องเยอะ เน้นไข่ปลาแซลมอนนะครับ อิคุระ แล้วก็ตัวอูนิเนี่ยครับ กินแล้ว ฟินสุดๆไปเลย
คำใหญ่ๆเน้นๆดูสิ
อืม เน้นๆ
นี่ แล้วก็ ท็อปด้วย นี่ขอเพิ่มอีกชอบ
อืม
นี่ ไม่ต้องวาซาบิ โอ้ย อืม
นี่แล้วเราก็มาสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวครับผม
โหเนื้อแบบ
เนี่ยบอกได้เลยนะว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ คือเนื้อเนี่ยเป็นแผ่นแบบ
ว้าว
จริงๆจังๆมากอะ่ะ คืออะไรที่แบบดีๆที่ Copper Beyond Buffet ปิ่นเกล้ามีที่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะ ดังนั้นผมไม่อยากให้คุณพลาดเลย และถ้าคุณไม่อยากกินเส้นนะครับ คุณสามารถสั่งเป็นเกาเหลาก็ได้นะครับผม กลัวกินเส้นแล้วตัดกำลังเนี่ยเกาเหลาเนื้อวากิวนะครับ
นี่อาบน้ำไม่ต้องไม่ต้องผักเราขอแค่ผักอันนี้ไม่เอากระเทียม
ฉ่ำมาก
อร่อยนิดเดียว นี่ค่ะ
โอ้โห
อาบน้ำ
เนี่ย ดี
อืม นั่นแหละ มันนุ่ม ละลายไม่ต้องเคี้ยว
อืม
ไม่ต้องเคี้ยวเลยจริงๆคือเนี่ย นะครับ
เนื้อนุ่มอร่อยไม่ต้องเคี้ยว
อืม
เยี่ยมมาก และนี่ครับเมนูใหม่ของ Copper Beyond Buffet ที่ Exclusive เฉพาะสาขา Gaysorn Amarin เท่านั้นครับ ตัวนี้เป็น Pink Pork ทงคัตสึครับ แล้วก็เป็นเต้าหู้ homemade ซอสฟัวกรานะครับ มากับ white truffle ส่วนตัวนี้ครับเป็นโฮตาเตะพิสตาชิโอ ซอสเมนไทโกะและยูสุโฟมครับ อันนี้เป็นปลาฮาลิบัตเห็ดและเบคอน กับครีม white truffle แล้วก็ปลาอลาสก้าโซครีมแครอทส้มครับผม ทั้งหมดนี้สามารถกินได้ที่ Copper Beyond Buffet Gaysorn Amarin เท่านั้นครับ มาลองโฮตาเตะกันดีกว่า นี่
ค่ะ
มีทั้งพิสตาชิโอแล้วก็ซอสเมนไทโกะนะครับ
จิ้มเลยเฮียเอาชิ้นนั้นแหละ
อืม
เอาชิ้นนี้ได้
อืม โอ้โห
คลุกคลุกคลุก
อยากได้ซอสเมนไทโกะเยอะๆเลย
อ่านี่
อือหือ
ชนด้วยชนด้วย
ช่ำๆอืม
อืม
เมนไทโกะจริงๆ ว่าไหม
ไม่ใช่โกะ
อืม ซอสเป็นแบบ
เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดีมาก
รสเมนไทโกะดีมากๆอ่าต่อกันที่ปลาอลาสก้าโซครับผม
สำหรับใครที่ชอบกินนะ
ซอสส้ม
ซอสส้ม
อืม ตัวนี้นี่กลิ่นปลาตรงผิวหน้ามัน หอมมาก ตักอันนี้ให้หน่อยก็ได้ครับ
โอเคเอาซอสไหมซอส
อืมอืม ตัวนี้เนี่ยกลิ่นปลาตรงผิวหน้าเขาเนี่ยหอมมากๆ คือหอมแบบหอมเลยอ่ะ มันไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กลิ่นมันเหมือนปลาแห้ง แต่ว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นมันเข้มข้นมาก
อืม
อืม อร่อย
อร่อยดีมาก
อืมเนื้อดีมาก เนื้อแน่นมาก ปลาฮาลิบัตซอส white truffle
อืมโอ้เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างใน
อืม อืม
ต้องเป็นช้อนค่ะมาหนูตักให้
ดู ซอสแบบฉ่ำมากเลยนะ
ลูกนะเฮียช้อน
อืม
ตักซอสได้
แล้วดูหนังกรอบเลย อืม กลิ่นซอสสดชื่นมากเลย
อืม สำหรับใครที่ชอบกินทรัฟเฟิลนะ
อืม
จะต้อง love เมนูนี้
มันเป็นทรัฟเฟิลที่แบบกลิ่นสดชื่นมาก
อืม จริงมันไม่ได้ข้นๆเนาะ
ๆ อืม
มันเป็นแบบเหมือนมีเปรี้ยวๆด้วยอ่ะ
ใช่ หอม
อืมอุ้ย
อืมอร่อย
ทรัฟเฟิลนี้ดี
อันนี้ดีอ่ะ เป็นซอสทรัฟเฟิลที่แบบไม่ใช่ซอสไม่ใช่แบบซุปเห็ดทรัฟเฟิลด้วย
อ่ะตักให้มา
อืม อืม รู้สึกเลยว่า ซอสอร่อยอย่าเอาไปจิ้มอย่างอื่นเลย เป็นเต้าหู้ homemade ซอส white truffle
ปกติส่วนตัวชอบกินเต้าหู้มาก
อืม
ต้องลอง
น่าจะต้องช้อนอีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีซอสชุ่มๆ
น้ำใช่อ่ะเอาที่เอา
จะเป็นอย่างนี้
สิ
อืม
เป็นไงว้าวไหม
อันนี้จะต่างปลาฮาลิบัตซอสไม่เปรี้ยว อุ่นๆนุ่มๆ หอม
อืม
นะมันนุ่มๆหอมมาก
คือมันมีความกลิ่นเต้าหู้
อืม
แล้วก็ผสมกับซอสเนี่ยแล้วแบบ หอมละมุน
หอมอืมละมุนอืม
เต้าหู้ว่าหอมเต้าหู้ก็หอมแล้วก็ พอโดนซอสนี้เข้าไปก็คือกลมกล่อมมันอืมดินั่นมันเป็นซอสอะไรนะฟัวกรา
อืม อืมซอสปัวกาใช่
ไม่ใช่ทัฟเฟิลเออไม่ใช่ทัฟเฟิล ซอสฟัวกราได้กลิ่นฟัวกราชัดมาก
ใช่ใช่
อืม
และปิดท้ายกันด้วย พิงทงคัตสึครับ
ขอชิมเลย
พิงพอกทงคัตสึ
ชน
ดูฉ่ำมากแน่นมาก โอ้โหนี่ครับหมู เนื้อหมูผิวกรอบกรอบ
ขอหั่นแล้ว
เนื้อแน่นๆ
คำใหญ่ไป นุ่มไหม
เนื้อแน่นจริง อืม feel เหมือนแฮม
อืม
แต่เนื้อแน่นแล้วมันมีกลิ่นหอมๆ
กรอบๆด้วยอ่ะ
อืม กลิ่นกรอบๆตรงส่วนนี้มันทอดอ่ะกลิ่นกรอบหอมๆอร่อย
อืม
อืม แต่เนื้อแน่นดีนะ
แน่นก็หอมเหมือนหอมลมควันเลยแต่ไม่ใช่
อืม อืม อันนี้กินดีอันนี้กินดีกินง่าย อืม ซอสอร่อยด้วย
อืมนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
อืมจริงผิวนอกนี่คือ
กรอบๆเลย
กรอบนะครับแล้วด้านในก็คือนุ่มมาก ก็กินอิ่มแล้วนะครับสำหรับ Copper Beyond Buffet สาขา Gaysorn Amarin นะครับบอกเลยว่าอย่างที่เห็นภาพรวมของที่นี่นะครับสาขาใหม่เพิ่งเปิดเลยนะครับ เปิดให้จองวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้แล้วก็จะเปิดรอบแรก เป็นรอบพรีเมียร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ก็บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับห้องโถงกว้างมากนะครับอาหาร ที่ปิ่นเกล้ามีเท่าไหร่ที่นี่มีหมดนะครับผมรวมถึงอาหารพิเศษที่มีเพิ่มขึ้นด้วยเท่านั้นไม่พอยังมีโปรจาก Hungry Hub อีกนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละอย่างที่เอามาเนี่ยเติมเต็มมากๆสำหรับคนที่อยากกินอะไรที่พรีเมียมมากๆแต่ละอย่างที่ผมเอามาลงให้ดูนะครับนั่นคือพรีเมียมจริงๆแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับคนที่จัดมื้อพิเศษอะไรเงี้ยมันคุ้มค่ามากๆครับแต่ขณะเดียวกันถ้ามาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ยังมีเมนูพิเศษให้ด้วยซึ่งถามว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีเมนูที่ต่างออกไปอีกนะครับเรียกว่าที่ปิ่นเกล้าก็ไม่มีเหมือนกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ย่านใจกลางเมืองแล้วอยากมากิน Copper Buffet ตอนนี้คือไม่ต้องไปถึงปิ่นเกล้าแล้วนะครับมากินที่ Gaysorn Amarin ได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย